สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมารายงานที่ดินสวยๆนะคะ มาอัปเดตที่ดินสวยๆอยู่ที่คลอง 25 ตำบลศรีษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ นี่คือคลอง 25 ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ คลอง 25 นี้ก็จะกว้างค่ะ สามารถนำน้ำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ส่วนที่ดินจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 4 แปลงค่ะ แปลงละ 2 ไร่ 2 ไร่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ติดคลองนะคะ เป็นคลองสุขุมอีกคลองหนึ่งค่ะ ที่ชาวบ้านที่นี่เรียกคลองขุมค่ะ นี่นะคะ เป็นแปลงที่ดินนะคะ ห่างจาก ถนนนิดนึงนะคะ ประมาณ 20 เซนนะคะ ถ้าถมก็ถมนิดเดียวค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะ แต่ละแปลงหน้ากว้างประมาณ 28 เมตรนะคะ ลึก ความลึกนะคะ จะลึกอยู่ที่ 130 ถึง 335 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 28 เมตรค่ะ ลึกอยู่ที่ 130 เมตรนะคะ โดยประมาณค่ะ นี่คือบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราเสนอขาย ไม่แพงนะคะ ขายที่ ไร่ละ ที่นี่เราเสนอขายที่ไร่ละ 1,300,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายผู้ขายออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บ้านสวนสามารถสร้างเป็นจุดเช็คอินได้นะคะ ราคาแปลงที่ดินก็เฉลี่ยตกอยู่ที่ แปลงละ 2,700,000 บาทค่ะ บรรยากาศบ้านสวนดีมากๆนะคะ ที่สำคัญคือแปลงนี้นะคะจะติดน้ำทั้งสองด้านค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักติดมานะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ